สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Coke u r o Tips นะครับกับผม <Okay. S 1> เคเียงไกรของก้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยนะครับที่ทําประกอบธุรกิจกเนี่ยก็คาดหวังนะครับที่เราจะต้องการมีลูกค้าประจํานั่นเองนะครับการที่เราจะมีลูกค้าประจําหรือมีลูกค้าที่มาเป็นโรโยตี้กับแบรนด์เราเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือการทําระบบสมาชิกถูกไหมครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกกลุ่มลูกค้าปกติและยิ่งถ้าเรามีกลุ่มลูกค้าที่เป็นระดับ V.I.P. หรือเป็นลูกค้า เลเวลพิเศษขึ้นไปอย่างหลายระเบนดก็จะมีเป็นในส่วนของเซเลเนตถูกไหมฮะหรือจะเป็นในส่วนของโกแพตินัมต่างๆการมีลูกค้าเลเวลต่างๆแบบนี้และให้สิทธิพิเศษกับเขาเนี่ยตัวลูกค้าเองก็จะยิ่งรู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เชมแบรนด์นี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะกลุ่มให้กับเขายิ่งเลเวลสูงยิ่งมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้ากลุ่มเหล่านี้ก็จะยิ่งทําให้เขากลับมาใช้บริการและเป็นโรโยตี้กับแบรนด์เรามากขึ้นนั่นหมายความว่าธุรกิจของคุณจะมมมมีีคววาาััั่นนน,นนนนงงกขึ้เอ ตัวคอ t a i l โปรของเรานะครับจะมีวิธีการนะครับตั้งค่ากลุ่มการใช้งานสร้างโรโยตี้ให้กับกลุ่มคนแบบนี้ยังไงเดี๋ยววันนี้มาติดตามกันนะครับผมโดยฟีเจอร์นี้นะครับหลักเกณฑ์การทํางานของเขาก็คือเขาจะสามารถนะครับปรับนะครับให้กับลูกค้าที่เป็นสมาชิกในระบบ o กคอกเทลโปรของเราเนี่ยนะครับให้มาอยู่ในกลุ่ม ะะหรือว่าในเทียร์ของลูกค้าตามที่เราตั้งค่าได้นะครับตามคะแนนที่เราตั้งเซตติ้งไว้นะครับโดยดูจากทั้งภาพก็จะเห็นได้ว่าถ้าสมมุติว่าเราเซตอัพนะครับตั้งให้ลูกค้าทุกคนที่สะสมคะแนนอยู่ในโปรแกรมของเราเนี่ยถึง1,000คะแนนปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะได้รับสิทธิ์ในการอยู่ในกลุ่มของ VIP อเรืออัตโนวัติเลยนะครับถ้าเราตั้งค่าแบบนี้ไว้นะครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยลูกค้า ที่เป็นสมาชิกเนี่ยเมื่อมาใช้บริการในร้านสะสมคะแนนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเขาสะสมคะแนนถึงเกณฑ์1 0 0 0คะแนนปุ๊บระบบก็จะทําการนะครับอัปเดตตั้งค่าให้เขาอยู่ไปในกลุ่มเทียรของลูกค้าที่เป็นระบบ V.I.P เลยอัตโนมัตินะครับหลักเกณฑ์ทําง,งานง่ายๆแค่นี้เอง3ส,ส่วนนี้นะครับ โดยในส่วนของฟีเจอร์นี้นะครับในนับปัจจุบันเราเปิดให้ใช้งานกันอยู่บนในส่วนของตัวโปรแกรม c o c k t a i l p r o p l u s นั่นเองเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการตั้งค่าในระบบจริงๆแล้วเนี่ยมีขั้นตอนการตั้งค่ายังไงต้องเข้าที่เมนูไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับสำหรับ ในส่วนผู้ประกอบการนะครับหรือว่าลูกค้านะฮะที่ใช้ตัวโปรแกรม c o c k l a อร plus อยู่แล้วนะครับสามารถเข้ามาตั้งค่าการใช้งานตัวฟังก์ชันนี้นะครับได้โดยที่มาตรงตัวแฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับเพื่อไปสู่นะฮะเมนูคำว่าแก้ไขโปรไฟล์นะครับหลังจากนั้นมาตรงหัวข้อที่เขียนว่าตั้งค่าขั้นสูงนะครับเข้ามาถึงแล้วให้เลื่อนหาหัวข้อหลักนะครับที่เขียนว่า ตั้งค่ากลุ่มสมาชิกตามคะแนนนะครับหลังจากนั้นเปิดปุ่มเปิดออนใช้งานนะครับกลุ่มสมาชิกตามคะแนนที่กําหนดนะครับเมื่อเปิดออนใช้งานแล้วก็เลื่อนลงมานะครับกดตกลงเพื่อบันทึกการตั้งค่าการใช้งานนะครับกดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้พอเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับไปตรงคําว่าจัดการสมาชิกรายการฝากนะครับหลังจากนั้นมาตรงคําว่ากลุ่มสมาชิกนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยนะครับเรามีการสร้างกลุ่มสมาชิกไว้อยู่แล้ว3ากลุ่มก็คือคําว่า V.I.P. g o แล้วก็ Silver นะครับสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยสร้างกลุ่มสมาชิกเลยเดี๋ยวสามารถนะครับดูตรงในส่วนของสคริปต์ไทม์นะครับตรงข้างล่างคําบรรยายของ YouTube ได้นะครับสามารถกดไปดูตรงนั้นได้ว่าการสร้างกลุ่มสมาชิกใหม่เนี่ยตั้งค่าแล้วก็ทํำยังไงนะครับแต่ว่าถ้าใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราจะเอาคะแนนมากําหนดว่า เมมเบอร์ Member, แต่ละคนนะครับสะสมคะแนนถึงเท่าไหร่แล้วจะได้เป็นนะครับสมาชิกในเลเวลนั้นๆเนี่ยทำยังไงอ่าเดี๋ยวมาดูต่อกันเลยนะครับอย่างเช่นผมจะตั้งค่าว่าถ้าสมมุติลูกค้าเนี่ยสะสมคะแนนของเราเนี่ยถึง1 0 0 0คะแนนปุ๊บเนี่ยจะให้อยู่ในกลุ่มลูกค้า v i p เลยนะครับผมก็มาที่กลุ่ม v i p ที่ผมสร้างมาอยู่แล้วกดคําว่าแก้ไขนะครับหลังจากนั้นเห็นไหมครับเขาจะมีช่องให้ใส่คะแนนนะครับเราก็ใส่ไปเลย1000 กดตกลงเห็นไหมครับว่าตรงกลุ่มสมาชิก VIP ของเราจะมีวงเล็บนะครับขึ้นมาบอกว่าตั้งแต่1,000คะแนนขึ้นไปทีนี้เราจะให้เขาเริ่มนะครับปรับให้สมาชิกทุกคนที่มีนะครับ1,000คะแนนขึ้นไปเนี่ยในระบบเนี่ยขึ้นอยู่ในกลุ่มสมาชิกของ VIP เลยอัตโนมัติในตอนนี้เลยก็เดืนลงมาด้านล่างหานะปุ่มคำว่าอัปเดตกลุ่มสมาชิกนะครับกดอัปเดตนะครับก็จะมีในส่วนของต้างต่างป๊อปอัพ ะะชี้แจงอธิบายเงื่อนไขกันขึ้นมานะครับแล้วก็กดตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ไปเมมเบอร์ mm hmm. <member S 2> ทุกคนนะครับที่สะสมคะแนนจนถึง1,000คะแนนข,น,นขึ้นไปแล้วนะครับจะได้อยู่ในกลุ่ม V.I.P โดยอัตโนมัติทันทีเลยนั่นเองครับสำหรับผู้ประกอบการหรือลูกค้านะครับที่เพิ่งสมัครใช้งานตัวโปรแกรม c o t h e l p r o Plus เข้ามานะครับแล้วอยากจะเปิดการใช้งานฟังก์ชันนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยครับ เราแนะนําให้เข้าไปตรวจสอบก่อนว่าตัวฟังก์ชันนี้ถูกเปิดใช้งานแล้วหรือยังนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยทางโปรแกรมเนี่ยจะตั้งค่าเปิดใช้งานไว้ให้แล้วโดวยอัตโนมัติสําหรับลูกค้าที่เพิ่งสมัครใช้งานอยู่แล้วนะครับโดยเข้ามาเช็คตรงที่เข้ามาตรงแฮมเบอร์เกอร์เมนูนะครับไปตรงเมนูแก้ไขโปรไฟล์นะครับหลังจากนั้นมาตรงหัวข้อตั้งค่าขั้นสูงนะครับเลื่อนมาหาหัวข้อที่เขียนว่า ตั้งค่ากลุ่มสมาชิกตามคะแนนนะครับกลุ่มสมาชิกตามคะแนนที่กําหนดเห็นไหมครับว่ามีเครื่องหม่ออนเปิดไว้แล้วนะครับถ้าเปิดใช้งานไว้อยู่แล้วก็ถือว่าระบบเนี้ยนะครับพร้อมใช้งานทันทีนะครับถ้าเปิดออนแล้วก็สามารถเลื่อนขึ้นมานะครับไปที่แฮมเบอร์เกอร์เมนูแล้วไปสู่เมนูต่อไปก็คือจัดก,การสมาชิกรายการฝากได้เลยนะครับหลังจากนั้นมาที่กลุ่มสมาชิกนะครับซึ่งเราเข้ามาใน ตัวปุ่มกลุ่มสมาชิกนี้เพื่อที่เราจะทําการสร้างกลุ่มสมาชิกใหม่พร้อมการตั้งค่าคะแนนที่เดียวเลยนะครับว่ากลุ่มสมาชิกเราจะสร้างเนี่ยนะครับเมมเบอร์ของร้านเราเนี่ยนะครับสะสมถึงกี่คะแนนจะได้อยู่ในกลุ่มสมาชิกนั้นได้เลยอัตโนมัตินะครับโดยตัวนี้ผมจะสร้างใหม่นะครับเป็นกลุ่ม VIP นะครับกมุ่ม VIP นะครับเมื่อลูกค้าสะสมถึง1000คะแนนเหมือนกันนะครับกดตกลง ะจะเห็นว่ากลุ่มจะถูกสร้างพร้อมเกณฑ์การตั้งเกณฑ์การสะสมคะแนนทันทีเลยนะครับหลังจากนั้นจะมีปุ่มอัปเดตนะครับเรากดอัปเดตปุ่มสมาชิกนะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าหลังจากนี้นะครับสมาชิกทุกคนถ้าสะสมคะแนนถึง1000คะแนนก็จะได้อยู่ในกลุ่ม v i p โดยอัตโนมัติเลยนะครับกดตกลงเพื่อเป็นการยืนยันการตั้งค่านะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นยังไงกันบ,บ้างครับสำหรับฟังก์ชันการจำแนกนะครับแบ่งกลุ่ม ให้กับลูกค้าเราเพื่อสร้างแบรนด์โ o ย a ตี้ให้กับตัวเราเองนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับและยิ่งมีฟังก์ชันการกําหนดคะแนนนะครับสำหรับลูกค้าที่ สะสมคะแนนถึงเกณฑ์ที่เรากําหนดแล้วก็จะแบ่งกลุ่มย o โรยูตี้ให้กับทางร้านโดยอัตโนมัติแล้วยิ่งจะทําให้ผู้ประกอบการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นและตัวลูกค้าเองก็จะชื่นชอบในสิทธิพิเศษที่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองสําหรับคลิปต่อไปเราจะมีเทคนิคแล้วก็ฟังก์ชันพิเศษอะไรในมาประยุกต์การใช้งานให้กับพ็อกเกลโมาติดตามกันอีกครั้งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ